เอาละครับวันนี้ใน Battle Cat นะครับมีแพ็คใหม่มาอีกแล้วนะฮะ เป็นเกมเติมแพ็คจริงๆนะเนี่ย แพ็คเยอะมากเลย แต่ว่าแพ็คนี้ผมชอบฮะเพราะว่าเป็นแพ็ค Kunio นะฮะ วันนี้มาในแพ็ค Kunio นะครับ Kunio เนี่ยก็เป็นตัวละครจากเกม Kunio นั่นแหละมีหลายเกมเลยนะฮะมีทั้ง Dodgeball มีทั้งแบบย้อนยุคมีหลายเกมเลยนะครับที่เป็น Kunio ตัวละครมาในสไตล์แบบแปดบิตนะฮะเป็นตัวละครแบบดั้งเดิมเลยมาตัวเดียวใช่ไหมเนี่ย Kunio แล้วก็มีแพ็คนี้ด้วย Miracle นะฮะผมไม่ค่อยเชื่อแล้วตอนนี้ Miracle Special Uber Face อะไรอย่างงี้ถ้าไม่การันตีไม่อยากจะเปิดเลยคือถ้าเกิดเปิดแพ็คเนี่ยจริงๆก็เสียดายนะเพราะว่าผมฟาร์มอันนี้อยู่ Cat Eye นะครับดวงตาแมวเพื่อมาอัปเกรดเลเวลของแมวเราซึ่งผมฟาร์มจากตรงนี้มันมีอีเวนต์อยู่ กามาโตโต้นะฮะ เราสามารถให้เจ้ากามาโตโต้เนี่ยไปขุดได้นะครับ จะได้ดวงตาแมวมาใช้เวลาหกชั่วโมงแต่ว่าผมจะใช้อาหารแมวไปซื้อเป็น แคตามินซีนะครับเนี่ยแคตามินซีหนึ่งขวดนะฮะสามารถลดเวลาได้หกชั่วโมงนะครับก็คือใช้ปุ๊บแมวกลับมาเลยแล้วก็มารอลุ้นว่าจะได้เป็นดวงตาแมวของอะไรนะฮะเราใช้อาหารแมวซื้อได้แล้วผมก็รอวันมาลดราคาอยู่เพราะว่ามันจะมีช่วงลดราคาไอเทมนะครับลดครึ่งหนึ่งลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าวันนี้มันเป็นแพ็คพิเศษนะฮะ Kunio เพราะฉะนั้นน่าจะต้องเปิดเพราะว่ามาครั้งเดียว Kunio คุงนะฮะ การันตีใช่ไหมเปิดสิบเอ็ดแคปซูล การันตีได้ uber rare Kunio คุงนะฮะ ชัวร์นะ ต้องมี uber ตัวแรกผ่านไป เครื่องปิ้งขนมปัง โลเวอร์ ตัวเดิม ซอสแมน ไหน Kunio ล่ะ ไหน Kunio อ๋อ ไม่ต้องลุ้นคือมาให้เลย ตกใจหมดนึกว่าจะไม่ได้ โอเค Kunio สู้กับใครได้ uber rare เลยนะ Kunio ไม่จำกัดประเภทเหรอสู้ได้หมดเลยเหรอ ร่างที่สองเป็นยังไง อ๋อเป็น dodgeball โจมตีระยะไกลฮะ Area Strike ไม่จำกัดประเภทของศัตรู สามสิบไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยฟาร์มใหม่ เอ็กซ์ พี เอ้พอละพอละแค่นี้ก่อน ไม่มี True Form ใช่ไหมไม่มีมีสองร่างฮะ สองพันแปดร้อยห้าสิบ เป็น Uber ที่ราคาไม่แพง ใช้ได้อยู่โคนอสมาหน่อย นี่ผมเปิดนอกรอบได้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง กาวโลนะฮะ อยู่ในตระกูลนี้ตระกูลที่เป็นตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก ผมว่าผมเปิดนอกรอบดีกว่ามั้ง เวลาเปิดตอนอัดคลิปไม่เคยได้เลยไม่ค่อยได้เลยเนี่ยนอกจากแพ็คนะฮะก็ยังมีด่านของ Kunio นะครับ Hot Blood มีสามด่านด้วยกัน เริ่มจากอันแรกก่อนก็ได้ Tree Lake มีจำกัดด้วยเหรอ ปล่อยแมวได้แค่สองตัว วิ่งแข่งเหรอ วิ่งแข่งจริงด้วย ปล่อยแมวได้สองตัว อย่างนั้นก็ต้องตัววิ่งเร็วสิ เออสองตัว <laughs> คุณนิโอคุณนิโอมา ไป ด่านของนายอือ dodgeball ไปท่าเหมือนเลยฮะ เหมือนในเกมเลย นี่ยังจะมีอีก คุณนิโอจัดการ อือหือโอปาไม่โดน โจมตีระยะไกล เฮ้ยแต่ทนแฮะ ไม่ knockback หรือว่าศัตรูง่ายเกินก็เลยไม่ knockback ปาโดนบ้านไหมเนี่ย โดนใช่ไหมเหลือแค่หนึ่ง อือ Cat Ticket รอคุณนิโอก่อน คุณนิโอมา ยีราฟไปอีกตัวหนึ่ง นี่ ทีเดียวปลิว โอ้โอเคบ้านพังก่อน Cat Ticket ฮะ ทีม Black ยังไงก็เลือกไม่ได้อยู่ดี ปล่อยได้แค่สองตัว คุณนิโอมาเร็ว อันนี้ไปก่อน โจมตีระยะไกล ปาไม่โดน ปาเลย พังบ้านไป เรียบร้อย Rare ticket เลยเหรอ เอาหมดแล้วเหรอ มีแค่สามด่านเนี่ยนะ อ๋อ เป็น Time Score ฮะ อันนี้ รับรางวัลตามนี้ เป็น Rich Cat Speed Up แล้วก็ Cat ซี พี ยู อ่ะรางวัลปกติไม่ค่อยมีอะไร อ่ะ ไป เน้นโจมตีฐานเขาเร็วๆ เน้นพังบ้าน ตัวอะไรเนี่ย แมวเวเฟอร์เหรอ วิ่งช้าด้วย ติดสถานะด้วย อืม พังบ้านไปอย่างรวดเร็ว Rich Cat Speed Up เอาได้หมดเลยเหรอ สามอย่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปคุณนิโอ อ๋อ คือชนแล้วตัวละลายเลย ตัวเวเฟอร์ โอ้โหโอ้โหโอ้โห วัด ยิงอะไรมาเต็มเลย ยิงอะไรมาเต็มเลย อืม โดน slow ไป ยิงไปหน่อย ทางไปบ้าน Cat Job Cat ซี พี ยู แคตามิน เอ หนึ่ง สู้กันบนหลังคา เหมือนในเกมวิ่งแข่ง เอ้ย ตัว W คืออะไร โอ้โห มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยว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  <laughs> มาเป็นแมวอะไรเนี่ย แมวตัวหนังสือเหรอ เวเฟอร์มันทำให้เรา slow ฮะ แต่ว่าตีทีเดียวแล้วก็ไปเลย กรอบ กรอบบาง คุณนิโอมาเร็ว นี่มันด่านของนาย นายต้องออกมาสู้เอง จัดการ อ้าว ยังไม่ทันได้ตีเลย โอเค แจก item อ่ะ Kunio เร็วกระโดดตีบ้าน อืม เหมือน damage จะไม่แรงนะเออ แมวช็อกโกแลต Kunio บินไปแล้วเหรอ Kunio บินไปแล้ว โอ้โหแมวช็อกโกแลตอีกแล้วกี่ตัวเนี่ย อ่ะ แต่ไม่เท่าไหร่ แมวเราเลเวลสูงไงตอนนี้ Rich Cat Cat ซี พี ยู Cat มิน C หมดแล้วยัง ยังมีอีกมา น้องหมาไม่ใช่น้องแมว น้องหมาช็อกโกแลตเวเฟอร์น้ำแข็งแต่ไม่หมด ยิงไป โจมตีระยะไกลแต่เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะฮะ damage น่าจะแรงอยู่เอาบินแล้ว คือราคาถูกไง ได้ราคาถูก วิ่งเร็วโจมตีไกล และ cat ticket อันหนึ่งหมดแล้วฮะอันนี้ อันสุดท้ายนะฮะ Hot Blood Borrowing น่าจะเป็น Dodge Ball เป็นเป็นลูกบอลจริงด้วย <laughs> แต่เบามากเลย ได้หนึ่งพันไอ้หนึ่งหมื่น เอ็กซ์ พี ด่านเป็นลูกบอล จริงๆน่าจะเป็นพวก พวกศัตรูของ Kunio ออกมาสู้นะ น่าจะมันดีโอเคด่านต่อไป ลูกบอลสีแดง แต่ยังสู้ได้อยู่ ไม่ยากฮะด่านง่าย ไป หกหมื่น โอ้โหโอ้โห กระเด็น ไหวไหมไหวไหมยีราฟ ไหวอยู่นะได้อยู่ อือฮึ สู้ได้อยู่ หนึ่งแสน เอ็กซ์ พี บอทมาเยอะขึ้น แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกได้อยู่ได้อยู่ อือหือเฮ้ยเริ่มมาเยอะเริ่มมาเยอะ ผลักไปสิผลักไปสิ เริ่มมาเยอะเริ่มมาเยอะ Kunio เร็ว Kunio ไป อืม เฮ้ยลูกบอลเยอะมาก อ่าฮะอ่าฮะผลักไม่ไปฮะลูกบอลเหล็ก ยิงไปสิ ไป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 โอเคถึงบ้าน สองแสนเจ็ดกับอีกเก้าหมื่น ยังไม่หมด เฮ้ยมันจะถึงหน้าบ้านอยู่แล้ว อืม โดน knockback มาเรื่อยๆ เดี๋ยว โอ้โห บอลกิ้งมาเร็ว โอ้โห สู้ไม่ไหวเหรอ โอ้ Kunio น่าจะไม่ work Kunio ไม่ work มาแล้ว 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 แป๊บนึงแป๊บนึง อืม หยุดได้ไหม หยุดไม่ได้เหรอ อ๋อ หยุดได้ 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 โอเค หยุดให้กลิ้งได้ เออเออเออ ไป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  โคนอต carry หน่อย Kunio รับไม่ไหว เออ ยังไม่ได้ใช้ร่างแรกเลย ลองร่างแรกดูหน่อย ร่างแรกไม่มีลูกบอล อืม สองแสนสองกับอีกห้าแสน หมดแล้ว ครบทุกด่าน อ่ะ ลองร่างแรกหน่อย Kunio ไป Kunio เตะครับ เหมือนในเกมเลย ใช้วิธีเตะ เตะรัว อืม สู้ไหวไหม เหมือนจะต้านการ knockback ได้นะ ไม่ค่อย knockback แต่ว่าไม่มีอะไรมากฮะ ความสามารถปกติ โอเคครับ นี่คือแพ็ค Kunio นะฮะ มาใหม่นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ